คลิปนี้เราจะมาดูโลกิเนาะ โลกิว่ามันอึดขนาดไหนนี่โลกิของ คน top เลยนะ เลเวล226นะ นี่ผมก็ใช้ทีมชิเกฮารุ ไปตีนะ ผมก็อยากรู้ว่า มันอึดขนาดไหน ผมก็เลยต้องเอาทีมที่แบบว่ายืนได้นานที่สุดไปตีเนาะ ก็ลองเอาทีมนี้ไปตีดู ก็มาดูกันแล้วกันว่าเป็นไง
部隊の采配が完了しました。
炎の衝撃よ、私を守れ。
นี่มันก็ เป็น debuff ผูกมัดเนาะ เวลาโดนโลกิโดน damage เนี่ย damage มันส่วนหนึ่งมันจะ transfer มาที่ตัวที่ มี debuff บนหัวเนี่ย
小風浪月エナジートランスミッション。
ブラッディパーティー。
疲れました。
感じましょう。命の聖なる命に来水流
แล้วก็ damage ช่วงแรกๆมันก็
水よ従って
โล่ยังตั้งหลักได้ไม่ดีมันก็แรงนะ
タイダルウェイブ。
คือมันฆ่าเอ็นสีไปเลยอะเมื่อกี้ อันนี้ก็คือผมโชคดีหน่อยนะ คือเฮเลนมันชุบ เนเน่มาแล้วเนเน่มันยิงคุกน้ำขังฮอนดะ มันก็เลย
小風浪月
ยื้อเวลาได้พักใหญ่ๆเลย
水流波
聖なる命に来
エナジートランスミッション。小風浪月
炎の衝撃よ、水よ従ってタイダルウェイブ。
เดี๋ยวตอนท้ายๆจะเห็นนะว่าโลกิมัน อึดขนาดไหน <laughs>
セディエンカリブラッディパーティー。
ต้องรอแป๊บหนึ่ง
感じましょう。
ทีมมันตายยากมากเลยเพราะว่าทีมเขา
炎の衝撃よ、私を守れ。
ค่าพลัง4ล้านกว่าเนาะ4ล้าน6เนาะ ค่าพลังเขาสูงกว่าห่างผมเยอะ <coughs> แต่ว่าทีมเขาคือข้อเสียของเขาคือ เขาไม่มี damage โดยตรงที่แรงพอที่จะ เจาะโล่ฮัมเบเนาะ เพราะฉะนั้นทีมนี้มันยังเจาะได้ด้วย ฮัมเบอยู่
小風浪月エナジートランスミッション。小風浪月
私ブラッディパー
แต่ตัวเขาส่วนใหญ่คือหนามาก ฮัมเบทุบ
聖なる命に水よ従ってタイダルウェイブ。
ทีเดียวไม่แตกนะ
小風老月エナジートランスミッション。小風老月
เมื่อกี้ฮัมเบทุบแรงมากนะ
感じましょう。
มันยังแบบว่า
命の聖なる命に来水よ従って
ไม่ตายอ่ะ <coughs>
タイダルウェーブ。
小風老月エナジートランスミッション。
เดี๋ยวเราช้าๆกันนะท้ายๆนี่อย่างคอนดาโดนทุบ6
大丈夫。
水流
7เกือบ700,000เนาะ
聖なる命に礼賛を。
แล้วเดี๋ยวเรามาดู <coughs> damage ที่
水よ従って
เลือดเนี่ยประมาณ1
タイダルウェーブ。
ใน 3ของหลอดนะ แล้วเดี๋ยวลองดูว่าตอนมันโดนทุบเท่าไหร่เนี่ย400,000ลดไปนิดนึง เนี่ย400,000ตีคริ400,000นี่แบบว่า ยังลดแค่ประมาณ 10% เนี่ย เลือดมันเยอะมากๆอ่ะน่าจะเหยียบ5 ล้านได้มั้งตัวเนี้ย ฮิวมา600,000นะ อันนี้คือเลือดเหลือประมาณ 20% นะ
小風老月
ทุบ 700,000ไม่แตก
エナジートランスミッション。小風老月
เห็นปะ 700,000คือได้ประมาณแค่ประมาณ 15%
やられた。
โอเคแล้วก็
炎の衝撃よ、
เราก็จะเห็นว่า
私を守れ。
มันอึดมากๆอ่ะเลือดมันน่าจะแบบว่า ดูประมาณแล้วน่าจะประมาณแบบว่า6 เท่า6 เท่าของ700,000ประมาณ5 ล้านน่ะเกือบ5 ล้านมั้งเวลาที่แบบว่ามันดูดไปแล้วอ่ะ ตัวที่เลือดเยอะมากๆนะ แล้วก็ อึดด้วย <laughs> defense มันเยอะ คลิปนี้ก็เอาราวๆนี้นะเอามาลองตีให้ดูแค่นั้น คืออยากตีโลกิให้ดูตอนแรกก็ไม่คิดว่ามันจะชนะด้วยนะปรากฏว่ามันฟุกชนะมา ก็คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับสวัสดีครับ